ศูนย์ราชการสะดวก GECC สำนักงานที่ดินจังหวัดมหาสารคามสาขาเชียงยืน
สำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ให้บริการด้วยความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย ผมนายพงศรมงคลวิริยกิจ เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดมหาสารคามสาขาเชียงยืน
สำนักงานที่ดินจังหวัดมหาสารคามสาขาเชียงยืน ตั้งอยู่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 ถนนขอนแก่นยางตลาด ตำบลเชียงยืน อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยไม่หยุดพักเที่ยง ประชาชนสามารถเข้าถึงสถานที่บริการได้อย่างสะดวกด้วยรถขนส่งสาธารณะประจำทาง และมีป้ายบอกเส้นทางเป็นระยะระยะ สำนักงานที่ดินจังหวัดมหาสารคามสาขาเชียงยืนให้ความสำคัญต่อการออกแบบ และการจัดการพื้นที่เพื่อการบริการที่มีประสิทธิภาพ โดยจัดให้มีพื้นที่สีเขียวสาธารณะ และการดำเนินการตามหลักเกณฑ์ด้านกายภาพครบถ้วนทั้ง 14 ข้อ มีการออกแบบอาคารสำนักงานให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทุกคนสามารถใช้งานร่วมกันได้ โดยไม่แบ่งแยกเพศอายุหรือความแตกต่างทางกายภาพ มีศาลาที่พักประชาชนรวมทั้งมีพื้นที่สำหรับจัดสวนหย่อม และปลูกพืชผักสวนครัว ซึ่งถือเป็นภูมิทัศน์ที่เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของผู้มารับบริการ มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ ได้แก่ การคัดแยกประเภทขยะตามอุปกรณ์ที่ได้จัดเตรียมไว้ รวมทั้งมีการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนในท่อปูน เพื่อทำเป็นปุ๋ยหมักใช้เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดินในการปลูกผักสวนครัว และมีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียว หรือพลังงานทดแทนอีกด้วย สำนักงานที่ดินจังหวัดมหาสารคามสาขาเชียงยืนได้รับการประกาศให้เป็นสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ตามประกาศกรมที่ดินเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2567 มีงานบริการที่ครอบคลุมประเภทงานบริการตามภารกิจของกรมที่ดิน งานบริการข้อมูลข่าวสาร และงานด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ มีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ครอบคลุมถูกต้องและทันสมัย โดยมีการระบุขั้นตอนระยะเวลาค่าธรรมเนียม และข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการปฏิบัติงานไว้ในคู่มืออย่างชัดเจน และทบทวนปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่เสมอ สำหรับภายในบริเวณสถานที่ให้บริการได้จัดให้มีผังภาพแสดงจุดต่างๆของสำนักงานที่ดิน มีการจัดทำป้ายไฟ LED แสดงลำดับคิวบริการและติดป้ายประกาศบอกลำดับขั้นตอนการให้บริการของแต่ละฝ่าย เพื่อแสดงจุดการให้บริการอย่างเป็นลำดับชัดเจนและเข้าใจได้ง่าย อีกทั้งยังจัดให้มีช่องทางพิเศษในบางกรณี เช่น มีการจองคิวจดทะเบียนหรือจองคิวนัดรังวัดผ่านทางออนไลน์ในระบบ EQLand โดยผู้รับบริการไม่ต้องไปรอรับบริการในช่องบริการอื่นๆ รวมทั้งจัดให้มีเจ้าหน้าที่บริการจุดคัดกรองเอกสาร เพื่อให้คำแนะนำและช่วยเหลือในเบื้องต้นก่อนเข้าจุดประชาสัมพันธ์ สำนักงานที่ดินจังหวัดมหาสารคามสาขาเชียงยืน มีระบบการให้บริการประชาชนแบบออนไลน์และแบบอิเล็กทรอนิกส์ ได้แก่ การใช้ระบบสารสนเทศเพื่อการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมตามโครงการพัด2ของกรมที่ดิน การให้บริการประชาชนด้วยแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ การจองคิวนัดจดทะเบียนและนัดรังวัดผ่านระบบออนไลน์ EQLand ระบบค้นหารูปแปลงที่ดิน Land Map ระบบ Smart Land ช่องทางการให้บริการประชาชน ซึ่งมีแอปพลิเคชันที่ครอบคลุมการให้บริการต่างๆ รวมไว้ในที่เดียวกัน 19 รายการ การตรวจสอบหลักทรัพย์ การประเมินราคาที่ดิน และการขอสำเนาภาพลักษณ์เอกสารสิทธิที่ดิน และห้องชุดผ่านระบบรับส่งข้อมูล LandFax การให้บริการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาที่ดิน หรือติดต่อสอบถามร้องเรียนร้องทุกข์ผ่าน LINE แอดที่ดินเชียงยืน หรือ Facebook สำนักงานที่ดินจังหวัดมหาสารคามสาขาเชียงยืน การตรวจสอบประกาศสำนักงานที่ดินในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ e-land announcement การแจ้งลำดับคิวบริการด้วยการสแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชัน LINE เพื่อทราบลำดับคิวบริการได้ทุกที่ทุกเวลา การให้บริการชำระค่าธรรมเนียมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ EDC ด้วยบัตรเดบิต บัตรเครดิต และสแกน QR Code เพื่อความสะดวกปลอดภัยสู่สังคมไร้เงินสด สำนักงานที่ดินจังหวัดมหาสารคามสาขาเชียงยืน มีการจัดทำแผนการติดตามผลการดำเนินการของศูนย์ราชการสะดวกที่ชัดเจนและต่อเนื่อง มีการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยมีการเชื่อมโยงฐานข้อมูลเพื่อลดความซ้ำซ้อนและข้อผิดพลาดในการกรอกข้อมูล เช่น การเชื่อมโยงข้อมูลทะเบียนราษฎรและข้อมูลทะเบียนนิติบุคคลกับกรมการปกครอง และกรมพัฒนาธุรกิจการค้า การเชื่อมโยงข้อมูลการใช้ประโยชน์ที่ดินโซนนิ่งตามผังเมืองรวมกับกรมโยธาธิการและผังเมือง และการเชื่อมโยงข้อมูลรูปแปลงที่ดินกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อประโยชน์ในการชำระภาษีที่ดิน ในด้านการแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์สำนักงานที่ดินจังหวัดมหาสารคามสาขาเชียงยืนได้จัดให้มีกลไกในการรับฟังและการตอบสนองต่อข้อร้องเรียนของผู้รับบริการรวมทั้งมีระบบติดตาม และการแก้ไขปัญหาที่ชัดเจนได้แก่ มีกล่องรับฟังความคิดเห็น จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ช่องทางการติดต่อ มีจุดรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ศูนย์ดำรงธรรมและศูนย์ไกล่เกลี่ยฉุกเฉินประจำสำนักงานที่ดิน มีการกำหนดขั้นตอนแผนผังการทำงาน และกระบวนการพิจารณาเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ รวมถึงมีระบบติดตามงานร้องเรียนร้องทุกข์ต่างๆ โดยมีการแต่งตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจหน่วยเคลื่อนที่เร็วเพื่อเร่งรัดแก้ไขปัญหาหรือข้อพิพาทเกี่ยวกับที่ดินในเชิงรุก และมีคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่รับโทรศัพท์เพื่อบันทึกข้อมูล วันเวลาที่ติดต่อเรื่องที่สอบถามแล้ว จัดทำเป็นฐานข้อมูลไว้ใช้ในการปรับปรุงการให้บริการของสำนักงานที่ดิน นอกจากนี้กรมที่ดินยังมีระบบ DOL Call Center จำนวน 10 คู่สาย เพื่อตอบปัญหาของประชาชนได้ตลอด 24 ชั่วโมง สำนักงานที่ดินจังหวัดมหาสารคามสาขาเชียงยืน มีแผนการบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการในกรณีที่เกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน ได้แก่ มีการทำ MOU แผนการบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการ ในกรณีเกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติที่ไม่สามารถให้บริการประชาชนได้ โดยในแผนดังกล่าวได้กำหนดให้มีพื้นที่ปฏิบัติงานสำรองในรัศมีใกล้เคียงไว้ 2 แห่ง ระยะทางห่างไม่เกิน 30 กิโลเมตร ประกอบด้วย สำนักงานที่ดินจังหวัดมหาสารคามสาขาโกสุมพิสัย และสำนักงานที่ดินจังหวัดมหาสารคามสาขากันทรวิชัย ในกรณีที่เกิดเหตุไฟฟ้าขัดข้องสำนักงานที่ดินมีระบบสำรองไฟฟ้าขนาดใหญ่ เพื่อใช้สำหรับการปฏิบัติงาน และให้บริการประชาชนได้อย่างต่อเนื่อง รวมทั้งยังมีการติดตั้งถังเคมีดับเพลิงภายในตัวอาคารสำนักงาน เพื่อป้องกันการเกิดเหตุอัคคีภัย และมีการซักซ้อมแผนการใช้งานเป็นประจำทุกปี สำหรับกรณีเรื่องความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและภัยคุกคามทางไซเบอร์นั้นกรมที่ดินได้มีนโยบายมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ของสำนักเทคโนโลยีสารสนเทศคอยเฝ้าระวังดูแลสอดส่องในเรื่องนี้อย่างจริงจัง สำนักงานที่ดินจังหวัดมหาสารคามสาขาเชียงยืนมีการเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็นและทันสมัยให้กับเจ้าหน้าที่ อาทิ การฝึกอบรมผ่านทางออนไลน์ของกรมที่ดิน การสอนแนะด้านการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในการประชุมประจำเดือน รวมทั้งยังมีการกำหนดมาตรฐานพฤติกรรมการให้บริการของเจ้าหน้าที่ ได้แก่ การแต่งกายการพูดจากับประชาชน และกำหนดมาตรฐานเวลาการให้บริการผ่านระบบออนไลน์ เช่น การติดต่อผ่าน LINE แอดที่ดินจะต้องมีการตอบกลับภายใน 15 นาที กรณีขอรับบริการในระบบ LandFax ต้องตอบกลับภายใน 30 นาทีเป็นต้น สำนักงานที่ดินจังหวัดมหาสารคามสาขาเชียงยืน มีการนำเอานวัตกรรม และเทคโนโลยีในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยมาใช้ในการให้บริการประชาชนผ่านช่องทางต่างๆที่หลากหลาย ทำให้ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็ว โดยมีทั้งช่องบริการหลักและช่องทางบริการอื่นๆ เช่น ช่องบริการ One Stop Service สำหรับผู้พิการ พระภิกษุ ช่องบริการพิเศษสำหรับการจองคิวผ่านระบบออนไลน์ ช่องทางบริการรับชำระค่าธรรมเนียมแบบ e-payment ช่องบริการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านระบบออนไลน์มากกว่า 10 ช่องทางเป็นต้น เกณฑ์ด้านผลลัพธ์ สำนักงานที่ดินจังหวัดมหาสารคามสาขาเชียงยืน มีการจัดเก็บข้อมูลความพึงพอใจของประชาชนที่มีความน่าเชื่อถือ 2 วิธีคือ จัดเก็บข้อมูลเองด้วยวิธีการทอดแบบสอบถาม เพื่อสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการซึ่งมี 4 ด้าน ทั้งในรูปแบบเอกสาร และรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบ Google Form จากกลุ่มตัวอย่างของผู้รับบริการที่มีขนาดครอบคลุม และจำนวนเพียงพอรวมทั้งมีค่าความคลาดเคลื่อนที่ยอมรับได้ซึ่งคำนวณด้วยสูตรทาโร่ยามาเน่ ได้ผลการประเมินร้อยละ 95.29 และจัดเก็บข้อมูลโดย Third Party มี 2 ช่องทางคือ ประเมินผลการพัฒนาคุณภาพการบริการ โดยผู้ตรวจราชการกรมที่ดินตามโครงการคัดเลือกสำนักงานที่ดินบริหารจัดการดีเด่น ได้ผลการประเมินร้อยละ 99.12 และประเมินผลความพึงพอใจผ่านการแสดงความคิดเห็น และให้คะแนนการรับบริการของประชาชนด้วย Google Review ได้ผลการประเมินร้อยละ 98.00 ทั้งนี้เมื่อสรุปผลการจัดเก็บข้อมูลรวมจากทุกๆ ช่องทางด้วย 2 วิธีการดังกล่าวแล้ว ได้ค่าเฉลี่ยผลลัพธ์ความพึงพอใจของประชาชนรวมทั้งสิ้นร้อยละ 97.47
เอ้า อ๋อมีโอเปอเรเตอร์ข้างนอกด้วยเหรอดีจังเลย อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับอ๋อนี่ที่ดิน ที่ยืนทันสมัยมากนะเนี่ยเยี่ยมเลย
บ้านห้องน้ำมาสะอาดดีแท้ มีเพลงให้ฟังพร้อม เปลี่ยนรองเท้าพร้อมจ้าก่อนเข้าห้องน้ำ
การบริการของที่ดินของเชียงยืนเฮานะครับก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
สำนักงานที่ดินจังหวัดมหาสารคามสาขาเชียงยืนมุ่งมั่นรักษามาตรฐานการเป็นศูนย์ราชการสะดวก โดยการันตีด้วยรางวัลศูนย์ราชการสะดวก GECC ประจำปีงบประมาณ พ.ศ.
2565 และจะพัฒนางานบริการประชาชนให้ได้รับความสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่ายได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยนวัตกรรม และเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อก้าวสู่การเป็นสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ต่างสำนักงานแบบออนไลน์ทั้งระบบต่อไปในอนาคต